มาแล้วมาแล้วซีมาแล้ว
สามหกสองหนึ่ง
สองหนึ่งโอ้
โอ้
โอ้
ย
ไอคิวบอกศูนย์หนึ่งไหมเป็นยังไงโอ้ยเป็นยังไงพ่อ
ได้เหรียญเลขกุ้งอิงเลขยังบ่มี
จะบอกว่าสองสองบอก
พี่น้อง
หนึ่งสี่
สามสองบอก
เจ้าก็เป็นหน้าเหลืองๆ
มา
โอ้
สั้น
ย
โอ้ย
เจ้าก็หน้าเหลืองแท้
เฮ้ยเหล็กสองมากกว่าขาวันเรายืนขาเขา
แม่นบ่บ่บ่มีเลขสองเลยว่าสื่อป่ะ
สอง
บ่มีคือกัน
มีแต่สามเลยหนู
แล้วที่
เหล็กสองมาหาวันจบเกมกันไปเลยครับจบเกม
เกมกันเลยสัตว์
คือแต่สามก็เปียก
โอ้พวกกันใช้
เลขอุ้งอิงสามหนึ่งเขาถือหลายหลาย
เหงาเลย
แม่น
ออกสองหนึ่ง
โอ้หน้าแหล่หน้าดำเลยว่าไทยแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลือรางวัลที่หนึ่ง
แม่นบ่บ่ถือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งไอ้
ชิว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 
เออจิ้วนั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมี
ถ้าหัวเลย
ฮะ
ยังมีอีก
ปาดสอง
ยังมี
ยังมีอีก
หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
เลขมันจะออกตั้มหนึ่งมาแล้ว
เห็นเหล็กสองมากกว่า
รอรอรอ
แต่ไม่เลขสามหนึ่งเขาถือหลายไปเลยสามหนึ่งนี่เนาะแต่สามหนึ่งออกอันเก่าเลขเก่าเด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อตึบตึบ
รอรอรอ
คลิปกับโอกาสไทย
นิดนิดนึงมันตัวเลย
เดี๋ยวจะปากแล้วจะบอกเขาลง
ถามถาม
โอ้ยตาย
เออแล้วจะบอกเขาเราเจ้าเห็น
ซื้อเลขบูมี่กับหนึ่งโอ้ซื้อหนึ่งเจ็ดอยู่ว่ะ
สองหนึ่งหก
ซื้อเจ็ดหนึ่งอยู่
บอสซื้อเลย
บ่ซื้อเลย
เอาเหลือรางวัลที่หนึ่งอยู่
ไกลกัน
แม่เราออกมาเลยห้องแห้งไรแม่สวัสดีจ้ะ
ไกล สองหนึ่ง
เออ แล้วออกมาเลยอีหลี
โอ้ย
ไปแล้วเป็นบ้าเป็นบอแล้ว
เออคนรุ่นเด้มีบ่สองหนึ่ง
แมนแมนแมน เดี๋ยว
มีบ่สอง
เอาบ่แม่นอักถือบ่แม่นดิ
เดี๋ยวให้เรามาก่อนจ้ะ
สองหนึ่งเลขรถข่อยนะ
เออสื่อสองหนึ่งสี่สามอ่ะสื่อบ่
ไม่ได้ซื้อเป็นซื้อเลขความฝัน
โอ
เอาลุ้นรางวัลที่หนึ่ง้
ย
คือหามันอยู่ที่ว่าเลขรถมันสิออกบ่ใช่ปะ
เดี๋ยวรอรุ่นเรียอีกอยู่เรียอีกอยู่
แต่งวดนี้ว่าได้แบบ
เดี๋ยวเหลืออีกอยู่
ได้มากปานใด
บ้านนี่ สิออกเลขอันได้บ้านนี่เพิ่ง
เลขหยัง
โอ้โหออกเลขอันไปแล้ว
อันอย่างเนี้ยฮะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าศูนย์แปดเป็นอะไร
ศูนย์เก่าข่อยซื้อได้อยู่แต่ว่า
นี่บอกกับเจ้าไปสองสองดิ
เจ็ดสิบบาท
บอกไปให้ซื้อเอาเด้อสองสองมันออกสองหนึ่งเส
เออ
แต่ว่าศูนย์เก่าก็สิได้อยู่
สื่อว่ามีเด็กสองข้อโต
บ่มีเลขสองกับเลขหนึ่งบ่มีเลย
บ่มีเลขสองจักอัน
จ้างให้เขาอีกแล้วสองสอง
เลขสองก็บ่มีเลขหนึ่งบ่มีเลย
นั่นแหละ
อีหลีมีแต่ศูนย์
เอาเอาเอาเป็นกำลังใจให้พ่อ เออลูกบอกเป็นกำลังใจให้
โอ้ย
นวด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 
เด้อพ่อเด้อ
ว่าว่าสิไปเฮ็ดตาสามสั่นบ่ได้เฮ็ดสั่น
แขนเสร็จ
เสียหลาย
ก็เลยเหลืออยู่สั่นเดียวเนาะ
สั่นเดียวก็บ่เหลือ
เก็บทีละสั่นก่อน
อันพันธลายางในวันที่ไปนะตอนนี้ไม่ไปดิ
สั่นเดียวก็บ่เหลือ
มือนี่สั่นหนึ่งเลย
เดี๋ยว แบ่งไอเบียร์เนี่ย
มือกับลอยเพิ่นผู้ใดคลิปกับทายมาได้
เลขเลขทกส เลขทกสออกสองหนึ่งมันออก ตามเด็กทกส
แต่ละตนเนาะ
นี่คือมาหนึ่งกุโตเลยเนาะ
โทรศัพท์ไม่ไหนใส่ขาตั้งอะ
ลอยเบิด
สองหนึ่งมาสั่น
เดี๋ยวสิ
หนาวกับพ่อหนาวด้วยมันมาเจอเลขออกแหงหนาวอีกตึง
เดี๋ยวเสียนุ่นถือสองตัวไถ่ายใบหนึ่งก็สิออกทอย
เสียนุ่น
บอกการใช้ถึงกับหนาวเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยขอบคุณค่ะ
เลขมาถือแข้งหนาวสามหกศูนย์บักอะเฮ้ย
โอ๊ย เนาะ บักกอกดึงหน้าผากเถอะนะ
เอาคือนั้นออกใช่ละ
โอ้ยอีก
โอ้ยอีกหลาย
หกลูกคุณ
โอ้
พักไปก็โลด
อุ๊ย พักไว้ก่อนจั่งใดเอาพอชิบพอดี
เอา อีกหกลูกคุณเนี่ย
เอามาลุ้นรางวัลที่หนึ่งต่อ
เดี๋ยว รอก่อนเถอะนะ
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งต่อ
มันสิยืดเยื้อโพด
ติ
ไอ้พ่อเราถ่ายคลิปอยู่เราไปหาเงินอยู่
สอเธอบนอสอสอแล้วมาแปดแปดศูนย์แปดศูนย์เก้า
โอ้ไอ้คิวบอกศูนย์หนึ่งไหม
แน่
อาจจะขึ้นมาซื้อ
เออ
มันคือว่าบอกสองหนึ่งซื้อศูนย์หนึ่งตัว
บ่มันออกแล้วเด้
มันออกมันบอกยัง
มันออกทางหน้า
มันออกสองหนึ่ง
มันออกทางหน้า
รถอุ้งอิงเขียนอย่างสาม
มันออกทางหน้า
สองสองศูนย์บอกโอ้ยอีกตั้งหลายลูก
โอ้ยไม่ได้ตรวจรางวัลที่หารางวัลที่สี่ดอกเขาอาจจะถือรางวัลที่สองก็ได้
เอาต้องมาขาดกันเร็วกับอันนี้อีก
แต่สองตัวยัง
ใครจะ
เว้ย
แต่
ไปรู้
เดี๋ยวเอารางวัลที่หนึ่งหนู
แต่สองตัวยังมาถือ แต่สองตัวยังมาถืออยู่
ได้แค่ตัวเดียวยังไม่ถึงอยู่ยังมาบอก
เนาะ
มันเป็นประเภทที่
โอ๊ยนายเนาะ
มันเป็นประเภทที่ที่ต้องจ่ายเขาอีเบียมฝากสื่อหนึ่งสี่
เขาเป็นพี่น้องทั้งใดเจ้า
หนึ่งสี่สี่หนึ่งพี่น้องทั้งรัฐบาล
มันเป็นความสุขทางใจ
เออ
ถ้าล้างมาถือเลยบอลน่ะจบเกมหมด
ยากที่ดอก
แน่
มีแค่รางวัลที่หนึ่งปะนะ
แหม่
บันเทิงอ่ะ ครับ
ข้างเคียงเด้
น้องครับ โอ้ทางเที่ยงหมด
เฮ้ย อย่าท่านเอิญเด้อเอิญไก้ล
เอ้ยมาแล วสวัสดีค่ะ
เอิญไกล โซเฟีย
เอาแล้วแล้วบ่ลูก
กินไม่สูง
ชุดแม่
กิน
ต้องหน้าจอเนี่ยลูกต้องหน้าจอเนี่ย
โน
เดี๋ยวฟาวราคาคลิปเหล็กอยู่
บ่แม่คนนั้นผมยาวๆผู้ใหญ่กว่านี้
เออ
อุ๊ย
คนนั้น
ยังผู้ใหญ่กว่านี้
จะกลับแล้วเหรอลูก
หุ่นใหญ่กว่านี้
จะกลับแล้วเหรอ
ยังค่ะ
อย่าเพิ่งกลับนะให้พ่อถ่ายคลิป
ยังค่ะ
ทำไมบานเย็นยังเลยวัน
พ่อไม่ถูกหวย
เดี๋ยว
นี้อะชุดบานเย็นยังเลย
พ่อรุ่นหวยอยู่
เฮ้ย
มาคั่นเอา มาคั่นเอาพอช่วยกันก่อนจั่งเมือ
เอาจำได้ว่าหกตัวกันถึงแล้ววันที่หนึ่ง
บ่จำเลย
<laughs>
จำบ่ได้หรอก
กินข้าวปุ้นบ่ กิน
อีกลูกเดียวอีกลูกเดียว
เอาเลยเนาะเฮาพ่อ ตอนนี้ถือกิน
เอาเลย
พร้อมเลย
โอ๊ย
รางวัลที่หนึ่งจะเป็นของใครไปไม่ได้
เนี่ย อุ้ยหกศูนย์กูก็บ่ถือก่ะบ่ได้ซื้อ
เอาเลขตัวเองเดะล่ะ
ซื้อแต่สามหกมันออกแล้วแหม
มันทันได้ออก
มันทันได้ออก
บ่มัน มันออกไหมหกศูนย์บ่ซื้อ
แหน่ 60 บ่ออก 09
แน่เอาแล้ว
เอาแล้ว
มา
มาแล้วรุ่นแล้วครับ
ลุ้นนำเขาก่อน
เอาตัวตุ้ยยังสองยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปยืนอยู่เทิงๆเด้อ
โอ้
ไปยืนอยู่ เออ
ขาเท้าพยาการใช้เราเย็นแบบนี้
เอาเอาให้หมด
มึงจะทัดรุ่นหยุดก่อน
ตัว ตัว
ยากนำเขา
เปิดอีภาคมึงเอ้ย เปิดดีๆ
โอ๊ย มาพี่
เปิดแม่งออกเหล็กทุกทีตัวแดน
เปิดปะวะ
อ่านี่แหละเปิดออก ล็อกแล
ออก้แล้ว
ว
ล็อกแล้วเรียบร้อย โอ๊ยเนาะ
มันเป็นหนาที่ละ
ไปเมื่อแล้ว ล็อกแล้ว
อู้หนาจังพึ่งเหลืองแท้
เรื่องตัวมันหนาวเนาะ 921ทกสตัวเดียวกันไม่ต้องกลับเลย
โอ้เลยบนก็เลยลาวตัวเดียวกัน
อ้าว อ้าว
อ้าว
เลขบนออกเก่าสองหนึ่งเลขล่างออกสองหนึ่ง
เดี๋ยวว่า
เขาพิมพ์มาหนึ่ง
บอท่านได้ออก โอ้ย
นี่ที่เราผมกูออกก่อนหมู
เอาเอาเอาฟัง
เอา
รุ่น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 ออกไป
อย่าปากอย่าปาก
ฟังฟังฟังอย่าปาก
ก็บอกว่าเขาเออเออปากกันเนาะ
เอาเอาเอาฟังทางนี้
เฮ้ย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 เออมันติดแล้วเว้ย
ไป
สามหก
โอ้ย
สามสามหกสองสามสามหกอีหลีหยองสามสามหกอีหลีหยองสามสามหกอีหลี
ผมผมตรงๆเลย
เย้ เย้เย้เย้
สามสามหก
เย้
มาลุ้นตัวหน้ามาลุ้นตัวหน้าสามสามหกเต็มเต็มๆเลยข้างหลังแต่ลุ้นตัวหน้า
เย้
ไปแล้วแล้วจะว่ายังไงซื้อสามหกศูนย์เป็นบ้าบ่
คนเลยได้คนซีเรียสสองตัว
เอ้าซื้อแล้วสองตัวอยู่บ่
สามสามหก
เหมือนเป๊ะๆเลยล่ะร้านร้านร้านลอตเตอรี่ผมกับสามสามหกคือกันครับลอตเตอรี่ข้างหลังสามสามหก
สามตัวถึงบ่บอกมา
เขาสื่อเขาสื่อศูนย์สามหก
เออสามตัวถึงบ่
เขาสื่อศูนย์สามหก
นี่แม่
เอามีลอตเตอรี่อยู่สามสามหกอ่ะ
สามหกศูนย์ สื่อศูนย์สามหก
โอ้
โอ้
ย
โอ
มาลุ้นลอตเตอรี่ตัวข้างหน้า
้ย เพื่ออีหยังวะ
โอ้ย
เยอะสามโตสามหก
เดี๋ยวแม่นบ่
สามโตขอสื่อสามหกศูนย์
สามหกอีหลี อุ้ย
รถตับ้ท้าย
อุ ย ข้างหน้ามันมีหยังรุ่นข้างหน้า
ยังคือสามสามหกครับแก
รุ่นข้างหน้าข้างหน้าคืออะไร
สามตัวตรงเลยแต่
ข้างหน้าคืออะไร
สมกับเจ้าหนาเหลืองอยู่พ่อ
สามหกเจ็ดสามสามหกโอ้
ถึกพันดึง
โอ้
โอ้
พยาการถึงสามตัวเลยแต่
โอ
สามตัว้เลยแต่
ย โอ้ย
มา เด็กรถแล้วเอียง
เดี๋ยวก็ได้
โอ้ยสามสามหกเต็มเลย
สามสามหกศูนย์
โอ
แต่
้
อุ้ยขนคิงลูก
โอ้ตาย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 
อุ้ยตายตายตาย
บอบอบอ
เกี้ยงเย็นแล้วเกี้ยงเย็นแล้ว
ลูกแล้วมันเสียวอยู่
ปื๊ดสามสามหก
เจ้าดิหาลอย
โอ้พันหก
โดมแทบพัง
ฮะ
แหม
สามสามหกกระถือกแต่
ไม่รู้ ไม่ได้เป็นคนซื้อ
คนซื้อสามหก
สาม
อันนี้นี่ยายยายนี่ถือก
ศูนย์แหม คนเล่นสามหกศูนย์สามสามหก
อ๋อเลขสองตัวบ่ถือสามตัวบ่ถือ
สามตัว
บอ
ถือก็สามหก
มาถือกถือกสองตัว
ข้างข้างหน้าไม่หยังข้างหลังผมสามสามหกไอ้ข้างหน้าไม่หยัง
เออ
เหยียบห้องบ่ได้บ่เราสามหกบ่
เฮ้ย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  ใส่ใส่
เออหนูซื้อตั้งหกศูนย์
อุ้ยหกศูนย์เขาก็ซื้อ
อุ้ยอันนี้ไม่เจ็ดอยู่เด้ข้างหน้า
อู้สามเจ็ดเก้าบ่
อุ้ยรอน สมมติฉันว่ามันฉันบ่ซื้อฉันก็อุ้ยเสียดายเสียดาย
ใครได้ยังใครได้ยัง
เอาลุ้นลุ้น
นี่แหละข้างหน้าหยัง
สามเจ็ดศูนย์
สามยังนี่ล่ะ
อีหยังสามเจ็ดจากอย่างนี่แหละ
เนี่ยสามสามหกไปด้วยกันเลย
เก้าแปดเจ็ด
โอ้
โอ้
มันอีหยังมันอีหยังเจ็ดอีหยังแน่กว่า
ของผมไก่เคียงกว่า
อีหยังสามเจ็ดอีหยังจากอย่างนี่แหละ
สามเจ็ดเก้า
ข้างหน้า เออสามเจ็ดเก้าบ่
สามเจ็ดเก้าผมไก่เคียงที่สุดเลยนี่
ไม่
หกหลาย
แต่ละผู้แต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะโอ้
จะบอกให้ชอบไว้เถอะ จะบอกให้ชอบไว้ดอก
เบิ้งแกจะเสียงเลยท้อหันมาทั้งพี่
เนาะ
สามสามมีไปหนึ่งสามเจ็ดเก้า
เฮ้ย แม่สามสามหก
สามศูนย์สองสามสามหก
ตามสัญญาเด้อ
โอ้ยได้ทุนแล้วได้ทุนแล้ว
ในทุน
ว้ายเราใส่ขึ้นนะ
ข้างหน้าไม่ยัง
บ่แม่นเลขสามเลขสามโตวนะเป็นตะ
สาม
สามเจ็ดเก้าหรืออะไรนี่แหละ
ถือ นี่แม่สามสามหกเนี่ย
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
สามเจ็ดเก้าว่าข้างหน้าเนี่ย
สวัสดีค่ะ